นี่แหละครับขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับแชมป์โลกในรุ่นมินิมัมเวทของสภามวยโลก WBC แล้วก็มุมน้ำเงินวันนี้นะครับ เป็นแชมป์โลกในรุ่นมินิมัมเวทของ WBA นะครับสมาคมมวยโลก น็อกเอาท์ CPF ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับก็ชมการชก โชว์ของคู่นี้เลยนะครับเพื่อการดูว่าร่างกายพร้อมอย่างไรไม่อย่างไงนะครับจุดไหนที่เราจะเติมเสริมต่อนะครับ2แชมป์โลกที่อยู่ในประเทศไทยนะครับในรุ่นมินิมัมเวทของสภามวยโลกก็คือวันเฮงนะครับไก่ย่าง5ดาวยิมแล้วก็ทั้งน็อกเอาท์ CPF นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับแล้วก็ประธานบริษัทเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นเสียเนานะครับคุณวิรัตวชีระรัตนวงศ์แล้วก็โปรโมเตอร์โกอินเตอร์ของเรานะครับก็คือคุณปิยรัตน์วชีระรัตนวงศ์นะครับทุกอย่างพร้อมก็ชมการชกของมวยคู่นี้ได้เลยครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ นี่จะเรียกว่าถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ที่สองแชมเปี้ยนโลก ขึ้นชกบนเวทีเดียวกันนะครับ มีความพร้อมแล้วนะครับสำหรับวันเฮง กับน็อกเอาท์อีกคนหนึ่งแชมป์ของ สภามวยโลก WBC อีกคนน็อกเอาท์นั้นเป็นแชมป์ของสมาคมมวยโลกนะครับ WBA ไม่ใช่ดูง่ายๆนะครับแต่ว่า4ยกเท่านั้น ซ้อมเหมือนจริงนะครับเพื่อป้องกัน ร่างกายที่จะบอบช้ำก็เลยต้องใส่เฮดการ์ดนะครับเพื่อ
ครับ
ป้องกันการกระทบกระเทือนอย่างหนักนะครับ ครับ4ยกเท่านั้นนะครับ วันเฮงกับน็อกเอาท์ เข็มขัดยังอยู่ในเอวของทั้งคู่นะครับแต่ว่ามีข่าวก่อนหน้านี้ว่าวันเฮงมีอาการบาดเจ็บที่ตา เจ็บที่บริเวณหัวเข่าหรือส่วนอื่นๆนั้นก็บัดนี้ คืนฟอร์มแล้วนะครับทุกอย่างกลับมาแล้ว การชกกับน็อกเอาท์ในวันนี้ก็เพื่อ ทดสอบสภาพร่างกาย ในความฟิตนะครับพฤศจิกาครับคาดว่าเดือนพฤศจิกานั้นจะมีโอกาสได้ขึ้นชิงแชมเปี้ยนโลกของเขา
มาดูนะครับว่าพร้อมแค่ไหนนะครับ วันเองที่มีข่าวคราวว่าจะหยุดอะไรพวกนี้นะครับก็มาเตรียมตัวฟิตซ้อม ร่างกายดีค่อนข้าง จะถึงเกือบ 100% แล้วนะครับ แล้วก็แชมป์โลกอีกคนหนึ่งในรุ่นเดียวกันนะครับในน้ำหนัก 105 ก็คือน็อกเอาท์ CPF นะครับของสมาคมมวยโลก
นี่ครับมีผู้สื่อข่าวจากต่างประเทศนะครับมาเตรียมตัวทำข่าวด้วยครับเพราะว่าถือว่ายิ่งใหญ่จริงๆนะครับสองคนนี้ระดับโลกเขายกให้เป็นเบอร์1แล้วก็เบอร์2ของโลกนะครับ แต่ว่าอยู่สังกัดเดียวกันครับเพราะฉะนั้นไม่มีโอกาสได้ชกกันจริงครับแต่ว่านี่เป็นการซ้อมเสมือนจริงเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ เพราะว่าวันเฮง CPF ก็จะมีโปรแกรมนะครับป้องกันแชมเปี้ยนโลกในเดือนพฤศจิกายนครับเดือน 11เดี๋ยวรายละเอียดคู่ชกผู้ท้าชิงนี่เดี๋ยวจะมาว่ากันต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องคัดกรองแล้วครับนักชกชาวต่างชาติระดับรองแชมป์โลกนี่เดินทางมาจากเมืองนอกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ สภาพร่างกายทั้งคู่ก็ 80% ขึ้นแล้วครับ โอ้แหมน่าติดตามครับแชมเปี้ยนโลก ของไทยนะครับปัจจุบันก็มีแค่2คนนี้เลยครับของประเทศไทยมีแค่2คนนี้ก็คือฝ่ายแดงวันเฮง CPF น้ำเงินน็อกเอาท์ CPF เราก็จะลุ้นแล้วครับวันเสาร์นี้ก็จะมีดาวเหนือนะครับบินไปชิงแชมป์โลกที่สหราชอาณาจักรครับรุ่น140 ปอนด์ ก็เป็นของทั้งสมาคมมวยโลกแล้วก็ IBF นะครับก็ส่งแรงเชียร์กันด้วยนะครับ ให้ นำเข็มขัดโลก2เส้นกลับมาเมืองไทยให้ได้ปลายปียังมีเพชรโกศลอีกคนหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ดู2ยอดแชมป์โลกชกกันก่อนครับอุ่นเครื่องเสมือนจริง ปลายยกแล้วนะครับ ยกแรกดูชั้นดูเชิงกันก่อนหมดยกที่1
ของแชมเปี้ยนโลกครับ วันเฮงกับน็อกเอาท์ ต่างสถาบันครับแต่ว่า อยู่ในโปรโมชั่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่น กำหนด4ยกนะครับนี่ยกแรกนะครับ ขอบคุณคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดผู้จำหน่ายโตโยต้า บริษัทถ้วยทองโอสถจำกัดยาหมองตราถ้วยทองยาหมองน้ำตราถ้วยทอง บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายแทรกเตอร์คูโบต้า ยก2ครับ
มาดูนะครับ ชกเพื่อเตรียมความพร้อมว่ากันเถอะ วันเฮงนะครับ กลับมาแล้วด้วยว่ากันเถอะซ้อมมานานแล้วนะส่วนน็อกเอาท์ก็ แชมป์คนละสถาบันนะครับแต่ว่ารุ่นเดียวกันในรุ่นมินิมัมเวท ฝ่ายแรกนี่ของสภามวยโลก WBC วันเฮงนะครับน็อกเอาท์ของสมาคมมวยโลก WBA ในรุ่น105 ปอนด์เท่ากันแต่ว่าอยู่ ในสายของทาง CP นะครับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์พร้อมกันนี้นะครับเสียเอาคุณวิรัตแล้วก็โปรโมเตอร์คุณเปียรัตน์นะครับ
ยกนี้น็อกเอาเน้นเลยนะครับ ดูนะครับเน้นเป้าใหญ่ ต่อยล่างสลับบนครับ
นี่ครับ
น็อกเอาท์เดิมนั้นอาจจะ ดูเข้มๆคล้ายๆปาเกียวนะครับ วันนี้ ใส่เหตุการณ์เข้าไปแล้วอาจจะมองไม่ชัดนักนะครับ
ก็ฉายาลิตเติ้ลปาเกียวนะครับสำหรับน็อกเอาท์ CPF ว่าวันนี้เจอกับรุ่นพี่ซ้อมเสมือนจริง ฝ่ายแดงวันเฮงก็อยู่มีนะโยธินแล้วครับมีท่านพันโทสุภาพบุญรอดครับ เป็นผู้ฝึกสอนให้ฝ่ายน้ำเงินก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สาสกุลยิมครับมีโค้ชหนึ่งคูณหนึ่งฉัตรชัยสาสกุลอดีตแชมป์โลกชื่อดังครับเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ ผู้ฝึกสอนของทั้งคู่นี้ก็ดีกรีระดับโลกทั้งคู่นะครับสมัยชกมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยนี่ก็แหมตัวเต็งๆตัวต้นๆเลยครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานนะครับท่านพันโทสุภาพบุญรอดก็แหมรับราชการทหารนี่เป็นถึงพันโท แล้วก็คู่หนึ่งชกสากลอาชีพก็ระดับแชมเปี้ยนโลกตำนานของเมืองไทยเลยครับราชาในรุ่นฟลายเวท WBC สภามวยโลกมาดูตอนนี้ลูกศิษย์ของอาจารย์ทั้งคู่ครับ
โดนฮุกซ้ายเต็มครับ มวยบุกมวยบูอยู่แล้วครับสำหรับน็อกเอาท์
นี่แหละครับคู่นี้ เป็นนักชกที่เก่งที่สุดในโลกในรุ่นมินิมัมเวทนะครับ ของสภามวยโลกแดงก็คือวันเฮงแล้วก็น้ำเงินน็อกเอาท์แล้วก็อยู่ในสายของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นทั้งคู่เลยแล้วก็เป็นนักมวยไทยนะครับ ที่ทั่วโลกยอมรับเลยนะครับ
ยกที่2นะครับ กันหมด4ยกนะครับ2แชมป์โลกอุ่นเครื่องนะครับ เตรียมทำศึกในเดือนพฤศจิกาปลายปีนี้สำหรับวันเฮงนะครับ พักสักครู่ครับ ภาพการอุ่นเครื่องของ2แชมป์โลกนะครับ
ครับ
ลิตเติ้ลปาเกียวกับลิตเติ้ลโจแอน
ใจแอน นี่แหละครับ
วันเฮงกับน็อกเอาท์2ยกครับ กำลังจะขึ้นยกที่3ครับ ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณบริษัทโรงงานเภสัชกรรมแหลมทองการแพทย์จำกัดแชมพูเปลี่ยนสีผมมาโดดักแอร์ ซูสกินเดียว บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟิน บริษัทขายยาเพ็ญภาคจำกัดบริษัทลีน่าประเทศไทยจำกัดสีลีน่าสีขิงคอบราสีโป้ลีน่าและบริษัท พีเครสมาร์เก็ตติ้งจำกัดกาวช้างเคนจิกาวช้างจากประเทศญี่ปุ่น
มาดูนะครับคู่นี้ชกกันเพื่อความพร้อมมากันเถอะยกนี้เป็นยกที่3ทั้งวันเฮง แล้วก็น็อกเอานะครับเป็นยอดมวยของโลกแล้วก็อยู่ในสายของเพชรยินดีด้วยนะครับโดยเสี่ยเนาพร้อมทางโปรโมเตอร์เสี่ยตังแล้วก็ผู้ที่สนับสนุนนะครับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับแล้วก็ทั้งโตโยต้าเคมอเตอร์ด้วยวันนี้ก็มาหลายๆคนเลยนะครับทั้งคุณสายชนในนามของจินเชิงปูเซนเจียวหนันด้วยนะครับ
พูดถึงผู้สนับสนุนดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับผู้บริหารระดับสูงของ CP ทั้งสองคนนี้ขึ้นเวทีเมื่อไหร่ดร.พงศ์ควัก 100,000 200,000ทุกครั้ง
ครับ โอ้ นี่เลยครับแสนกับ200,000อย่างเดียวเลย นี่แหละครับเป็นผู้ให้ในวงการหมัดมวยของเราเลยทีเดียวท่านดร.พงศ์นะครับวิเศษไพฑูรย์ขอให้มวยที่ชก ในรายการเนี่ยนะจะเป็นมวยไทยมวยสากลขอให้ขยันเถอะขอให้ขยัน
วันเฮงกับน็อกเอาท์นี่สองคนรวมกันยังไม่ทราบว่ายอดเงินไปเกือบน่าจะเป็นเกือบล้านไปแล้วมั้ง
โอ้ เยอะอยู่แล้วอ่ะนะ
ครับ นี่นะครับ
ฉีดไปแล้วนี่ถ้านับรวมๆกันเยอะเยอะ
ยกนี้
เยอะเลยอ่ะ
ทั้งคู่เน้นนะครับ เน้นต่อยกันมากขึ้น ล่างสลับบนล่างสลับบนครับดูครับ นี่เหมือนต่อยกันจริงนะครับ แต่ว่ามีเหตุการณ์เพื่อป้องกันความปลอดภัยในความบอบช้ำนะครับ
นี่นะครับแล้วก็ดูทาง head guard นะครับบางทีบางครั้งไม่เห็นหน้าค่าตายังนึกไม่ออกนะ นี่ head guard แดงนะครับวันเฮง น้ำเงินนี่น็อกเอาท์นะครับ head guard น้ำเงิน
นี่แหละครับ
มาดูแล้วพร้อมเลยนะครับวันเฮงนี่กลับมานี่ พร้อมมากเลยดูเนื้อตัวนี่ออกหมัดนี่น้องบอสครับ
ครับนี่นะครับสองยอดแชมเปี้ยนโลกจาก2สถาบันหลักบางทีคอกีฬาบางท่านอาจจะไม่คุ้นว่ายังสถาบันไหนคือยังไงอย่างวันเฮงครับสภามวยโลก WBC ก็เข็มขัดเหมือนกับที่คุณหนึ่งนะครับหรือว่า ชัดชัยสาสกุลหรือว่าพงศักดิ์เล็กที่เคยครองแชมป์โลกอยู่เข็มขัดเส้นสีเขียวๆอย่างนั้นแหละครับ ส่วนของลิตเติ้ลปาเกียวฝ่ายน้ำเงินก็สมาคมมวยโลก WBA เข็มขัดเส้นสีดำเหมือนที่พีระเขาทรายเคยครองนะครับหมดยกก่อนครับ
ไม่รออุ่นเครื่องพิเศษครับ วันเฮงนั้น คนที่สวมเฮดการ์ดสีแดงนะครับ น้ำเงินนั่นคือน็อกเอาท์ ยกที่3นะครับที่ผ่านมา ต่อยกันมากขึ้นนะครับ จำนวนหมัดที่ออกไปก็ มากขึ้นขึ้นยกที่4นะครับ ขอบคุณบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายท่อ PVC ท่อน้ำไทยคุณพิชัยกิติที่กรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชธุรกิจจำกัดโสมเกาหลีตังกุจับเครื่องดื่ม GSD ตราโสมเกาหลีตังกุจับและยาดมตราโป๊ยเซียน พิมพ์เสนน้ำตราโป๊ยเซียน
นี่แหละครับมวยคู่นี้ก็ท่านดร.พงศ์นะครับวิเศษไพฑูรย์ในนามของ CP นะครับเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ก็มอบรางวัลมาให้ตลอดเยอะเลยทีเดียวนะครับ ป้องกันแชมป์ครั้งไรหรือว่าชิงแชมป์ครั้งไรเนี่ยก็มีรางวัลจากท่านดร.พงศ์นี่อย่างน้อยๆนะครับต้องมี 100,000
ก็ อย่างน้อยก็ 100,000 มีบางครั้ง 200,000บางครั้งมี200,000นะครับ
เป็นต้นไปว่างั้นเถอะมาก นี่ ทั้งวันเฮงนะครับเฮดการ์ดแดงอ่ะน้ำเงินน็อกเอาท์นะครับเฮดการ์ดน้ำเงินแชมป์ในรุ่นมินิมัมเวทของสภามวยโลกแดงนะก็ WBC น้ำเงินนะครับของ WBA คือน็อกเอาท์นะครับของสมาคมมวยโลกแต่ว่าในรุ่นเดียวกัน105 ปอนด์นะครับ105 ปอนด์อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ในสายของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นด้วยนะครับ
ยกนี้เราเห็นได้ชัดนะครับว่าวันเฮงแชมป์ของ WBC นั้นใช้หมัดหน้านะครับหมัดยับซ้าย ต่อยหมัดแย็บเนี่ยครับแม่นมากนะครับ นี่ถ้าไม่มีเหตุการณ์นี่ บอบช้ำได้ครับ ต่อยแรงนะครับ
ตามกันต่อครับการซ้อมเสมือนจริงนะครับวันเฮงกับน็อกเอาท์ที่มีข่าวลือกันไปต่างๆนานาบอกว่าวันเฮงจะแขวนนวมนี่เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเตรียมความพร้อมครับเพื่อที่จะ ชกป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับสำหรับวันเฮง CPF ส่วนน็อกเอาท์ก็ต้นปีครับก็เรียกว่า2แชมป์โลกตอนนี้โปรแกรมรออยู่แล้วครับก็จบจาก การซ้อมเสมือนจริงในวันนี้ก็ทำร่างกายกันต่อไปครับสำหรับวันเฮงก็มีเวลาอีกเดือนกว่าๆ2เดือนครับ
การชกคนนี้ก็เท่ากับเป็นการยืนยันนะครับว่าวันเฮงพร้อมที่จะกลับมาแล้วนะครับ ข่าวลือต่างๆก็ขอให้แฟนมวยสบายใจได้ครับว่าได้เห็นวันเฮงขึ้นเวทีป้องกันแชมป์อีกครั้งหนึ่งครับ
ฮะ
ภายในปีนี้
นี่ เลยครับพร้อมทุกอย่างเลยอ่ะวันเฮงนะครับ ร่างกายนี่กลับมาก็เริ่มจะเข้าฟอร์มเก่าอยู่แล้วอ่ะของเราเป็น แชมป์อยู่แล้วนะครับ ในรุ่นเดียวกันเนี่ย105 ปอนด์ของสภามวยโลกแดงแล้วก็น็อกเอาท์ของสมาคมมวยโลกน้ำเงิน
เวลาที่เหลือตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวันขึ้น เวทีป้องกันแชมป์ก็เชื่อว่าความฟิตความแกร่งของวันเฮงจะกลับมาเหมือนเดิม
แล้วก็อย่างน็อกเอาท์นี่แหมสถิติ 21 ครั้งนะครับวันเฮง 54 ครั้ง ระดับโลกเลยครับอ้าวหมดยกโอ้ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยครับ
นะครับ เราพักสักครู่นะครับ กับคู่แชมเปี้ยนโลกอุ่นเครื่องกันครับ วันเฮง CPF กับน็อกเอาท์ CPF เตรียมทดสอบสภาพร่างกายความฟิต พร้อมที่จะขึ้นทำศึกใหญ่ป้องกันแชมป์โลกอีกครั้งครับในเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับวันเฮงนะครับส่วนน็อกเอาท์ก็เชื่อว่าจะเป็นต้นปี 2564 นะครับ ที่ซ้อมเหมือนจริงนะครับ สองยกหลังนี่ต่อยกัน แรงๆเลยครับ ต่อยลำตัวต่อยหน้ากระแทกแยบนะครับ มีผู้สนับสนุนบนเวทีครับ
นี่เลยครับพิกัด105 ปอนด์นะครับ ตอนนั้นก็มีข่าวคราวว่าโอ้ยแฟนมวย เสียใจกันเยอะอะข่าวว่าจะหยุดจะเลิกอะไรพวกนี้ตอนนี้มาซ้อมได้แค่ไหนนะครับวันเองครับ
ก็ มาซ้อมได้ พักหนึ่งนะครับพร้อมร่างกายดูร่างกายกันครับ ครับ ร่างกายก็ เกือบจะ 100% แล้วครับครับ
ไม่เลิกนะไม่เลิกนะไม่เลิกนะ
ก็ครับ ยังครับยังครับยังต่อยครับ
นี่เลยครับวันเฮงนะครับวันเฮง CPF หรือว่าไก่ย่าง5ดาวด้วยนะครับทีนี้มาถึงอีกคนหนึ่งน็อกเอาท์ CPF นะครับแชมป์ในรุ่นมินิมัมเวทของสมาคมมวยโลกหรือว่า WBA เป็นไงบ้างที่ชกวันนี้และกำอุ่นเครื่องวันนี้หรือแม้กระทั่งชกโชว์วันนี้หรือว่าความพร้อมวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ได้ประสบการณ์จากพี่แล้วก็ได้เอาไปแก้ไขในจุดบกพร่องของตัวเองครับ ในส่วนการชกก็รอทางโปรแกรมก็ตอนนี้ก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับรอรายการมาก็อัดเต็มที่ครับก็ขอบคุณดร.พงศ์ครับที่สนับสนุนครับ ครับ
นี่เลยครับประเทศไทยของเรามีแชมป์โลกนะครับในรุ่นมินิมัมเวททั้งคู่เลยทั้งวันเฮงนะครับ CPF แล้วก็น็อกเอาท์ CPF ด้วยนะครับในนามของ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัด ท่านดร.พงศ์นะครับแล้วก็เสี่ยเนาพร้อมทั้งโปรโมเตอร์เสี่ยตังพักสักครู่เดียว